สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับนำสาระดีๆมาฝากเหมือนเดิมครับ กับณัฐชาฟาร์มนะครับ สวนทุเรียนภูเขาไฟ สวนอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พอดีผมไปสิงอยู่ในกลุ่มปลูกทุเรียนไปเก็บความรู้ ก็มีเพื่อนๆสมาชิกหลายคนเคยถามแล้วก็สงสัยเรื่องทำไมทุเรียนสูงชะลูดนะครับ แบบนี้ครับ และจะแก้ไขยังไงครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ใบสมบูรณ์มากครับ ใบใหญ่ใบเขียวเลยครับ แต่ว่ากิ่งเล็กก้านเล็กครับ มีเพื่อนๆแนะนำว่าควรใส่ปุ๋ยสูตรนู่นนั่นนี่นะครับ แต่ว่าผมค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าประสบการณ์ตรงที่สวนเลยครับ ต้นนี้เป็นต้นเดียวที่ผมปลูกต้น 250 บาท เพราะว่ามีผู้ใหญ่ให้มา ผู้หลักผู้ใหญ่ให้มา แล้วก็ปลูกเป็นต้นแรกครับ แต่ว่าเอามาปลูกแซมในสวนผลไม้ครับ อันนี้ต้นมังคุดนะครับ ต้นมังคุด ต้นมะยงชิดครับ ต้นละมุดครับ แล้วก็บักเมาครับ เอาไว้ทำไวน์ต้นนี้ปลูกไว้ทำไวน์ครับกำลังออกดอกเลย ผมก็ไม่รู้นะครับว่าลูกเขาเป็นแบบไหน คุณพ่อปลูกไว้ บอกว่าเขาใช้ทำไวน์กัน รอกฎหมายสุราก้าวหน้าของก้าวไกลผ่านนะครับ ผมจะลองทำดู ประหยัดค่าเบียร์ไปอยู่นะผมว่า <laughs> โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยครับ ทุเรียนต้นนี้เป็นต้นเดียวที่ปลูกต้น 250 นอกนั้นปลูกต้น 90 บาท แล้วก็ปลูกก่อนเพื่อนด้วย การเลี้ยงดูเหมือนเพื่อนเลยครับ ใบใหญ่ ใบเขียวสมบูรณ์ครับ แต่ลำต้นเล็ก กิ่งก้านเล็กครับ ใส่ปุ๋ยเหมือนเพื่อนเลยครับ เปลี่ยนสูตรด้วย ใส่ปุ๋ยบำรุงกิ่งไปแล้วด้วย 555 แต่ว่าเขาก็ยังเหมือนเดิม ผมค่อนข้างมั่นใจแล้วฟันธงเลยครับว่าทุเรียนที่สูงชะลูดคือแดดไม่พอครับ เขาอยากสูงขึ้นไปหาแดดครับ นั่นแดดครับ นี่ร่มครับ ตรงโคนต้นเขาร่มครับ ปลายเขาแดด เขาพยายามสูงขึ้นไปรับแดดนะครับ พยายามโตขึ้นไปรับแดด วันหนึ่งนี่โดนแดดอยู่ประมาณแค่2 ชั่วโมงนะครับ ต้นนี้ ค่อนข้างมั่นใจครับว่าทุเรียนที่สูงชะลูดนี่ก็คือ แดดไม่พอ ส่วนจะแก้ปัญหายังไงก็ <laughs> แล้วแต่ท่านนะครับ แต่ผมแนะนำก็คือเอาต้นไม้ข้างๆออก แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนสวนผมนี่แหละ จะให้ผมต้นมังคุดออกก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นพืชหลักที่สวน ขายเป็นผลไม้หลักที่สวนครับ มังคุด ลองพิจารณาดูนะครับ ลองคิดดูว่า เราจะเอาอะไรไว้ ระหว่างทุเรียนกับต้นอื่นๆที่อยู่ข้างๆเขา ถ้าเป็นต้นกล้วยต้นเป็นพืชพี่เลี้ยง ปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงปลูกพืชพี่เลี้ยงต่างๆ ก็ น่าจะถึงเวลาเอาออกได้แล้วครับ แต่ถ้าเป็นไม้ใหญ่เหมือนของผมนี่ก็คิดหนักครับ ผมก็จะปล่อยเขาโตไปตามธรรมชาตินี่แหละครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ